สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเจาะลึกศึกประชันของ สาม ผู้เล่นคนสำคัญ ในสมรภูมิเทคโนโลยีการกักเก็บพลังงาน หรือที่เรียกว่า Energy Storage ซึ่งต้องบอกว่าเป็นอะไรที่กำลังร้อนแรงสุดๆ ในตอนนี้เลยครับ
ในการวิเคราะห์ครั้งนี้เนี่ยเราจะมองภาพให้เป็นการแข่งขันกันไปเลยนะครับว่าบริษัทไหนมีศักยภาพที่จะก้าวขึ้นมาเป็นผู้นำในอุตสาหกรรมนี้ได้ เราจะไปหาคำตอบกันผ่านการวิเคราะห์ SWOT แบบเจาะลึกทุกซอกทุกมุมเลยครับ
เอาละครับ ก่อนอื่นเรามาทำความรู้จักกับผู้เข้าแข่งขันทั้ง สาม รายกันก่อนดีกว่า ซึ่งแต่ละรายเนี่ยมีตัวตนแล้วก็กลยุทธ์ที่แตกต่างกันอย่างชัดเจนเลย เริ่มที่ EOSE นะครับ รายนี้คือตัวเปลี่ยนเกมที่มาพร้อมความเสี่ยงและผลตอบแทนสูงเรื่ยวเลย ส่วน FLNC หรือ Fluence คือผู้เล่นที่ครบเครื่องและสมดุลที่สุดครับ และสุดท้าย STEM ก็คือมันสมองของกลุ่มที่เน้นซอฟต์แวร์ AI ล้วนๆ แค่ฟังปรัชญาเบื้องต้นก็รู้สึกได้เลยใช่ไหมครับว่ามากันคนละแนวเลย เอาละครับ ทีนี้ก็ได้เวลาเข้าสู่สนามวิเคราะห์ SWOT กันแล้ว เราจะมาดูกันว่าจุดแข็ง จุดอ่อน โอกาสและความเสี่ยงของแต่ละบริษัทเนี่ย มันเปรียบเสมือนอุปสรรค แล้วก็ข้อได้เปรียบบนเส้นทางการแข่งขันนี้ยังไงบ้าง มาเริ่มกันที่จุดแข็งก่อนเลยนะครับ EOSE เนี่ยเขามีเทคโนโลยีแบตเตอรี่ Zinc ที่ไม่ติดไฟ ซึ่งอาจจะเป็นตัวเปลี่ยนเกมได้เลยนะ ถ้าพิสูจน์เรื่องต้นทุนได้สำเร็จ ส่วน FLNC แข็งแกร่งด้วยแพลตฟอร์มที่ครบวงจรมาก ๆ ครับ คือมีทั้ง Hardware และซอฟต์แวร์ แถมยังมี Backlog หรือว่างานในมือที่รอส่งมอบให้ลูกค้ารายใหญ่อีกเพียบ และสุดท้าย STEM ชนะด้วยโมเดลซอฟต์แวร์ AI ที่สร้างรายได้ประจำได้ แถมยังขยายตัวได้ง่ายด้วย
แต่แน่นอนครับว่าทุกการแข่งขันย่อมมีอุปสรรคสำหรับ EOSE จุดอ่อนก็คือต้นทุนการผลิตที่ยังสูงอยู่ แล้วก็เผาผลาญเงินสดอย่างหนักเลย ส่วน FLNC ก็ต้องเจอกับความท้าทายเรื่อง margin ของฮาร์ดแวร์ที่มันผันผวนไปตามราคาวัตถุดิบ แล้วรายได้ก็อาจจะสะดุดได้ถ้าโครงการใหญ่ๆ เกิดล่าช้าขึ้นมา ทั้งด้าน STEM เนี่ยต้องพิสูจน์ตัวเองตลอดเวลาเรื่องกำไรขั้นต้นจากซอฟต์แวร์ และถ้าการเติบโตของรายได้ประจำต่อปีพลาดเป้าเมื่อไหร่แล้วก็ ตลาดก็พร้อมจะลงโทษอย่างรุนแรงเลยครับ
แล้วอะไรคือตัวเร่งที่ทำให้พวกเขาทะยานไปข้างหน้าล่ะสำหรับ EOSE ก็คือความต้องการระบบกักเก็บพลังงานขนาดใหญ่ที่กำลังพุ่งสูงขึ้นเรื่อยๆ คือถ้าได้สัญญาใหญ่มาแค่สัญญาเดียวนะครับ ก็อาจจะพุ่งทะยานได้เลย FLNC ก็มีโอกาสขยายธุรกิจซอฟต์แวร์ที่มี margin สูงๆ แล้วก็สร้างรายได้ประจำได้อีก ส่วน STEM นี่อยู่บนคลื่นการเติบโตที่ไม่หยุดยั้งของ AI ในการบริหารจัดการพลังงานเลยครับ ซึ่งมีโอกาสทำกำไรจากบริการได้สูงมากๆ ถึง ห้าสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์เลยทีเดียว แน่นอนครับว่ามันก็ต้องมีความเสี่ยงภายนอก ที่อาจจะทำให้สะดุดได้เหมือนกัน EOSE เนี่ยเจอกับภัยคุกคามจากราคาแบตเตอรี่ลิเธียมไอออนที่มันถูกลงเรื่อยๆ ซึ่งอาจจะทำให้เทคโนโลยีของเขาน่าสนใจน้อยลง FLNC ก็มีคู่แข่งเยอะมากในตลาด และก็ยังมีความเสี่ยงจากปัญหา supply chain ที่อาจจะมากระทบกำไรได้ ส่วน STEM ก็ต้องระวังลูกค้าที่อาจจะหันไปพัฒนาระบบ AI ของตัวเองขึ้นมาใช้ รวมไปถึงการเปลี่ยนแปลงกฎระเบียบของตลาดไฟฟ้า ที่อาจจะกระทบโมเดลรายได้โดยตรงเลย
เอาละครับ หลังจากที่เราวิเคราะห์อุปสรรคและข้อได้เปรียบมาทั้งหมดแล้ว ก็ถึงเวลาที่ทุกคนรอคอย ใครกันที่จะเข้าเส้นชัยเป็นอันดับหนึ่งในการวิเคราะห์ครั้งนี้ และนี่คือบทสรุปจากการวิเคราะห์ของเราครับ เหรียญทองตกเป็นของ FLNC หรือ Fluence ครับ ตามมาด้วยเหรียญเงินก็คือ STEM และเหรียญทองแดงคือ EOS ครับ แล้วทำไม FLNC ถึงคว้าที่ หนึ่ง ไป ต้องบอกว่าจุดชี้ขาดเลยก็คือเรื่องของความสมดุลของธุรกิจครับ คือเขามีทั้งฮาร์ดแวร์และซอฟต์แวร์ มีงานในมือที่เติบโตต่อเนื่องจากลูกค้าที่มั่นคงทำให้มีความเสี่ยงที่ต่ำกว่า EOSE และมีโอกาสเติบโตที่แน่นอนกว่า STEM ครับ ส่วน STEM ที่ได้อันดับ สอง ไปนั้นก็โดดเด่นมาก ๆ ด้วยโมเดลธุรกิจซอฟต์แวร์ AI ที่สร้างรายได้ประจำได้อย่างแข็งแกร่ง แล้วก็ยังมีโอกาสเติบโตได้อีกมหาศาลเลยนะครับ ถ้าทำกำไรได้ตามเป้าหมาย ซึ่งก็น่าจะถูกใจคนที่เน้นธุรกิจสไตล์ AI แล้วก็ซอฟต์แวร์ as a service และสำหรับ EOSX นะครับ ที่แม้จะได้อันดับ สาม แต่ก็ยังยืนอยู่บนโพเดียมได้ เพราะเป็นนิยามของคำว่า ความเสี่ยงสูง ผลตอบแทนสูงอย่างแท้จริงเลยครับ ถ้าพวกเขาสามารถลดต้นทุนแล้วก็ได้สัญญาใหญ่มาครองได้สำเร็จเนี่ย นี่คือหุ้นที่มีโอกาสเติบโตได้หลายเท่าตัวเลยนะ แต่ในขณะเดียวกันก็ต้องยอมรับว่ามีความเสี่ยงด้านเงินทุนและต้นทุนสูงที่สุดในกลุ่มนี้เหมือนกัน เอาล่ะครับ จากการวิเคราะห์ทั้งหมด เรามาดูกันดีกว่าว่า ผู้เข้าแข่งขันแต่ละรายจะเหมาะกับกลยุทธ์ของนักลงทุนแบบไหนกันบ้าง
นี่คือบทสรุปที่เข้าใจง่ายมาก ๆ ครับ ถ้าต้องการความสมดุลและความเสี่ยงในระดับต่ำถึงปานกลาง FLNC คือคำตอบครับ แต่ถ้าหากมองหาการเติบโตจากรายได้ประจำ แล้วก็สนใจเทรนด์ AI ที่กำลังมาแรง STEM ก็คือตัวเลือกที่น่าสนใจครับ และสุดท้ายสำหรับสายที่กล้ารับความเสี่ยงสูงเพื่อแลกกับโอกาสทำกำไรมหาศาล EOSE ก็คือตัวเลือกนั้นครับผม
สุดท้ายนี้ก็ขอทิ้งท้ายด้วยคำถามชวนคิดนะครับว่า ในขณะที่โลกเรากำลังเปลี่ยนผ่านไปสู่พลังงานสะอาดอย่างรวดเร็วเนี่ย กลยุทธ์แบบไหนกันแน่ที่จะเป็นผู้ชนะที่แท้จริงในระยะยาว จะเป็นความสมดุลที่มั่นคง พลังของซอฟต์แวร์อัจฉริยะ หรือจะเป็นเทคโนโลยีที่จะมาพลิกโฉมวงการไปเลย อนาคตของวงการนี้จะเป็นอย่างไร น่าติดตามอย่างยิ่งครับ